วันนี้นะครับเราก็จะมาทำหมูเค็มนะครับนี่ อันนี้คือหมูดอยนะครับ หมูดำหมูดอยประมาณห้าโลนะ ก็คือจะทำหมูเค็มแบบคนจีนนะครับ อันนี้เป็นพริกไทย
แต่เขา
พริกไทยขาว ตามใส่เนื้อ
这个点路。อันนี้หมูดำจริงๆนะเนี่ยหมูดำปอเผาไอ้กันมาจะต้อง
เออ
มันแย่ขนาดนี้มันจะเสียเนี่ย
啊，出个个悄悄出个，发看到呀，那个个他是特啥啥路的，路我的那怕干嘛？哦，
เราจะมาไปด่าจะสุกุเฉยๆไปจุน่ะ
哈哈喂，
อันนี้พริกลาบเหรอ
进来。
พริกลาบเหรอ
พี่ละ
ใส่พริกลาบลงไปนะครับ
那你跑别人么？
你不干呐？这个老黑那那我呢？
他那么多年没了？啊都，嗯。
กระเทียมพริกไทยที่ตำเกลือนะครับใส่ลงไป
啊。
那等一个。
เนี่ยไปเรื่อยๆโน่ไปเรื่อยๆทำมาสักคือชั่วโมง มันไม่โน่มันไม่ค่อยขนาดนั้นมึง อันนี้ พอใส่กะละมังหมานี่มันน้ำมันไม่ระเหยอ่ะ
没事，你个啥？
เอาไป
我这个没解决的，
เอาไปไป
还有的啊，还有的喽，那有那来了我那个我，你把哥多少？
อ๋อแล้วก็ใส่เหล้าขาวนิดหน่อยนะครับนี่
เทมึงละ
เหล้าขาว เหล้าขาวบ้านเราเนี่ยแหละครับเหล้าขาวสามารถดีกินเนี่ยแหละ
เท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  โอเค
นี่หมักเข้าไป
พอแล้ว
แล้วเขาสาม
สามพันเลยจี
สามห้าดีจีเนี่ย
จีแล้วมีมา画面了ก็นี่คิดดูกันนี่มันสองปีอ่ะนั่นคือส่วนนั้นก็หดเดือนนั่นมันคือไม่ถือหดเดือน
อืมเทลงไป
หกเมา
那大个有点，那大个。
你这把钱，
สเทสเทยามงาตกมาได้กันจ้า
哎，他这个就没有，
ตกมาได้
他他他就没头。
มันรวมมาตกมาได้แม่บ้าวนอ เขาว่าต่อ
แล้วก็ทับไว้นะครับหาอะไรหนักๆมาทับไว้
啊，我没得，我当我们家，我哪里把来了？
我讲你们先这个。
และในตะกร้านี้นะครับก็เป็นเนื้อที่เราหมักไว้นะครับหมักเมื่อสักครู่นี้นะครับเดี๋ยวค่อยมาดูนะครับว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับและมันจะน่ากินสักแค่ไหนกันนะครับ โอเคนะครับทุกคนและนี่ก็คือเนื้อหมักนะครับที่เราได้ไปหมักทิ้งเอาไว้นะครับทุกคนจำได้ไหมครับวันที่ผมไปหมักนะครับผมของผมเนี่ยยังเป็นสีดำอยู่เลยนะครับทุกคนแต่วันนี้นะครับกลายเป็นสีทองนะครับดูสิครับโอ้โหมันนานมากๆเลยนะทุกคนครับ <laughs> สองอาทิตย์นะครับทุกคนประมาณสองอาทิตย์ด้วยกันนะครับที่ได้ไปหมักหมูทิ้งเอาไว้นะครับวันนี้นะครับเราก็เลยเอามาดูนะครับซึ่งมันสามารถกินได้แล้วนะครับทุกคนครับนี่ครับเห็นไหมครับโอ้โหดูครับดูครับทุกคนเห็นไหมครับอ่าทุกคนแต่ผมจะให้ดูอะไรบางอย่างนะครับทุกคนซึ่งนี่เห็นไหมครับตรงเนี้ยที่มันเหมือนเม็ดข้าวเห็นไหมครับเล็กๆๆๆเนี่ยมันคือหนอนนะครับทุกคนครับมันคือหนอนนะครับซึ่งอาจจะมีหนอนขึ้นบ้านนะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอามาสักชิ้นนะครับแล้วก็เอาไปทอดนะครับแล้วก็กินกับข้าวร้อนๆดูนะครับว่ามันจะอร่อยไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าหน้าตาของมันเวลาซอยออกมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับโอเคซอยมันออกนะครับอืม นี่หั่นมันออกนะครับทุกคนโอ้โหดูครับเป็นแพรเลยครับทุกคนครับ อือหือ โอเคทีนี้ก็ ซอยตามนี้ไปเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว้าว ทุกคนดูสิครับคือมันสวยมากครับทุกคนดูเห็นไหม อ่าดูคือแบบ เนี่ยครับคือเนื้อสวยมากทุกคนดู นี่ครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับ แต่ว่าผมต้องซอยบางกว่าเนี้ยมันหนาไปที่ผมซอย นี่ทุกคน มันต้องบางๆแบบนี้ทุกคนเห็นไหม นี่เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดดูนะครับ นี่ครับทุกคนครับอ่าสวยไหมครับดูครับคือมันมีไขมันแทรกนะครับคือเป็นเนื้อที่สวยมากๆนะครับปกตินะครับเขาจะหมักทั้งตัวนะแต่อันนี้เราหมักแค่แบบบางส่วนเฉยๆนะครับทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวเราจะเอาไปทอดกันนะครับมาดูกันนะว่าทอดออกมาแล้วมันจะน่ากินแค่ไหนกันนะครับมาเดี๋ยวเรามาทอดกันเลยครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนเราก็นำหมูที่เราหมักไว้เนี่ยเอาไปทอดเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนครับนี่นะครับก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับที่จริงนะครับหมูนี้นะครับเอาไปทำเป็นหลากหลายเมนูได้นะทุกคนเอาไปแกงใส่หน่อไม้เอาไปผัดใส่แตงกวานี่คืออร่อยมากนะทุกคนจะบอกให้นะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับนี่ อืม อืม รสชาติมันจะออกเค็มๆนะทุกคนคือแบบ ออกเค็มๆ เปรี้ยวๆนิดๆนะครับก็คือเหมือนแหนมอะ แต่ว่ามันจะไม่ใช่แหนมซะทีเดียวนะครับ อันนี้ มันสามารถกินได้แบบ หลายมื้อเลยนะเพราะว่ามันเค็มนะครับ ขอเรียกว่าหมูหมักเค็มแบบคนจีนนะครับทุกคน อันนี้ อร่อยมาก อืม ปกตินะครับ อันนี้นะครับ ถ้าเราไปซื้อเองนะครับ มันจะมีขายนะ เขาจะเรียกว่าตลาดจีนหรือว่าตลาดยูนานเนี่ยแหละครับ ที่เชียงใหม่มีขายนะครับ โลละสามร้อยห้าสิบนะทุกคน อันนี้นะ ถ้าเราไปซื้อกินเองนะครับ คือวิธีทำก็ไม่ได้ยากนะครับ แต่ว่ามันใช้เวลานะครับ บางอันนี่คือหมักไว้เป็นปีเลยนะครับทุกคน อันนี้คือเราหมักประมาณสองอาทิตย์นะครับ ยิ่งหมักไว้นานยิ่งอร่อยนะครับ อืม ใครที่ชอบกินอารมณ์แบบอะไรนะ หมูกรอบ ทอดน้ำปลา หรือว่า ปีกไก่ทอดน้ำปลาเนี่ย มากินอันนี้ดู ยกมือให้เลย จะบอกให้ ก็ไม่เชื่อก็ลองไปทำกินเองได้นะครับทุกคนครับ ก็วิธีทำนะครับ ง่ายๆนะครับ ตามคลิปที่ผมได้ทำเอาไว้นะครับ ทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ว่าอยากให้ผมเอาเนื้อเนี่ย ผัดใส่อะไรนะครับลองคอมเมนต์มานะครับ คือมันอร่อยอะ อือหืออร่อยมาก อ่าโอเคนะครับ วันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ วันนี้ สวัสดีครับทุกคน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับ เย้